สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ครับ นี่เราได้มาถ่ายคลิปตอนกลางวันนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะ สีสวยเลย นะครับ วันอาทิตย์โชว์รูมเป็นของเรานะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มา รับชมรีวิวนะครับ เป็น กระบะแคปนะครับ ที่ขายดีที่สุดของ Ford ครับ จะเป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจาก Next Gen Ford Ranger Open Cab XL Plus นะครับ รุ่นนี้เป็นแคปยกสูงราคาประหยัดนะครับ แล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า แต่งได้หล่อ มาก ๆ รุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลงตัวครับทั้งราคาทั้งรูปแบบการตกแต่งแล้วก็ออปชันที่ให้มานะครับ ถึงขายดีนะครับ ตัวนี้การันตีได้นะฮะ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่น Ford นะครับ ก็จะอยู่ใน playlist นะครับหรืออยู่ในวิดีโอมีลงแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับ ชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือว่าต้องการซื้อรถในรูปแบบการตกแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมาให้ก๊อฟได้นะฮะนี่นะครับนี่พระเอกที่เรามารีวิวนะครับ แล้วก็กด เป็นตัวนี้ครับ Next Gen ครับ Ford Ranger Open Cab XL Plus นะครับ ตัวนี้มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ Single Turbo นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มีจำหน่ายทั้งแคปทั้ง 4 ประตูนะฮะ 170 แรงม้านะฮะ แรงบิด 405 นิวตันเมตร นะครับ ราคาจะจำหน่าย 79,000 บาทนะฮะ สีที่จะจำหน่ายก็ขาว บรอนซ์เงิน ดำ น้ำเงิน ไม่มีสีพิเศษ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับสำหรับค่าสี นะฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลย หล่อมากๆนะครับ ที่ลูกค้าเลือกแต่ง เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ รถที่มารีวิวเป็นสีดำนะครับ อุปกรณ์นะครับตกแต่งนะครับ ชิ้นแรกที่ติดเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสกู๊ปครับ สกู๊ปเนี่ยนะครับคันนี้ติดเป็นทรงฟิตนะครับ ขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับ สกู๊ปตอนนี้ก็เริ่มมีออกแบบมานะครับ หลายแบบนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมานะครับ ทรงนี้มันก็จะดูออฟโรดมากนะครับ สกู๊ปทรงฟิตเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ สีที่เราติดกันมาตรฐานที่เราเห็นกันก็จะเป็นสี two-tone นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบ trio เลยนะครับ เป็นแบบ 3 สีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะฮะเนี่ยเป็น 3 สีแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์นะครับคันนี้เลือกเป็นรูปแรดนะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีม้ามัสแตงมีแรดมีวัวกระทิง แล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์นะครับ ตรงสัญลักษณ์ก็เลือกสีได้นะครับทำสีเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สีเดียวกับตัวรถหรือจะทำเป็นดำด้านอะไรยังไงก็แจ้งได้ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ กระเถิบมานะครับตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้า FORD ครับคันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเป็นกระจังหน้า FORD นะครับคันนี้ก็เลือกตัว กระจังเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีพื้นฐานเนาะแล้วก็เลือกฟอนต์เป็นดำขอบแดงนะครับท่านใดต้องการเป็นดำขอบขาวขอบเหลืองขอบอะไรก็แจ้งได้นะครับไฟ LED 3 จุดตัวนี้เลือกต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะครับจะทำสีขอบกระจังเป็นดำเงาก็แจ้งได้นะครับชอบแบบไหนก็ บอกก๊อฟเห็นไหมครับคันนี้ก็เลือกมาหน้าเนี่ยก็ match กันเลย เห็นไหมครับเป็นดำแดงแบบนี้เลยนะ สวยมากๆนะครับ บางท่านถามว่าทำไมกระจังหน้าตัว XL Plus ต้องใส่แบบนี้ก๊อฟไม่ใส่แบบที่ก๊อฟใส่พวกตัว Wildtrak ได้ไหมมันใส่กันไม่ได้เนาะตอนมันใส่ครอบไปปุ๊บนี่ครับไฟมันหายไป เห็นไหม เพราะตัว XL Plus นะครับขอบกระจังมันสุดแค่ตรงนี้ นี่ครับมันไม่ได้มีขอบมานะครับเพราะว่ามันมีไฟนะมันก็จะมีความต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ย ครอบไฟหน้าครับคันนี้ก็ติดเพิ่มเติมนะครับมันก็ทำให้ดวงไฟนะครับดูไฟหน้าดูเข้มดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมันก็ไปรับกับตัวกระจังหน้าเห็นไหมครับเข้ากันเลยนะครับดูดุเลยทีเดียวนะฮะ คันนี้นะครับไฟหน้านะครับทำแบบเต็มระบบเลยนะครับเดิมเนี่ยมันเป็น multi-reflector นะครับเป็นฮาโลเจนเป็นหลอดเหลืองๆทั้งหมดนะครับคันนี้ทำใหม่เต็มระบบนะครับ ไฟหรี่เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น LED นะครับเพิ่มโปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกับสีลูกแก้วที่เป็น red eye นะฮะให้ดูเข้ากับตัวชุดแต่งตรงจุดอื่นนะครับสีลูกแก้วเนี่ยมันมีตั้งแต่น้ำเงินเขียวแดงนะครับเลือกได้นะฮะเพิ่มไฟวิ่งกลางวันนะครับพร้อมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะครับคันนี้ ไฟตัดหมอกนะครับเดิมๆ XL Plus ไม่มีมานะครับคันนี้ก็ติดไฟตัดหมอกเพิ่มเห็นไหมครับสวยงามเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับมันก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เนาะในตอนแบบวิ่งในที่มืดนะครับ ฝนตกหรือหมอกลงนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับเห็นไหมนอกจากแต่งสวยเราก็ต้องเอาไปใช้งานนะครับให้ได้แบบครอบคลุมและมีประโยชน์ รุ่นนี้นะครับกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีห่วงลากนะครับด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายอย่างนี้นะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วก็ด้านใต้ท้องมันก็จะมีกันแคร้งนะครับที่เป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับตัวกันแคร้งที่เป็นพลาสติกนะครับมีมากับทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปนะฮะ ท่านใดต้องการจะไปเปลี่ยนไปใส่เป็นเหล็กก็แจ้งได้นะครับ คันนี้สวยมากดำตัดแดงนะครับหล่อๆเลยนะครับเห็นไหม คิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วนะครับคันนี้เลือกแบบมีหมุดนะฮะหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับเขาเจาะแค่ตัวคิ้วล้อนะครับแล้วคิ้วล้อเนี่ยนะครับเขาใช้ตัวพุกเดิมเลยทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ยิงนะครับตัวซิลิโคนเก็บงานนะครับก็ เรียบร้อยนะฮะแม็กนะครับก็คันนี้ก็เปลี่ยนแม็กนะครับเป็นแม็ก16 นิ้วเนาะเป็นแม็กมาเวลนะครับ ดำนะครับ milling ก้านแดงหรือดำขีดแดงนะครับแม็กลายนี้นะก็จะมีดำล้วนดำแดงดำเงินแล้วก็ ดำม่วงนะครับจับคู่กับยาง Monster AT 3 2 6 5 70นะครับ16เนาะ แม็กยางมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เทอร์โบตัวนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบเดี่ยวนะซิงเกิลเทอร์โบเกียร์6 speed คีบระบายความร้อน กระจกนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยว ราวหลังคานะครับตัวนี้นะครับเป็นตกแต่งเพิ่มนะครับก็ต้องแจ้งก่อนนะครับมันได้สวย ได้เท่ได้ดุแต่เอาไปโหนไม่ได้นะบางคนเด็กหรือผู้ใหญ่ขึ้นไปโหนอย่างเงี้ยครับมันมีสิทธิ์หลุดนะเพราะมันยิงเป็นซิลิโคนนะครับ เราติดเพิ่มเราก็ต้องเข้าใจกับงานด้วยนะครับดูแลรักษามันจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ กันศาสตร์นะครับคันนี้ก็เป็นกันศาสตร์แต่งเห็นไหมครับกันศาสตร์แต่งมันก็จะมี4ชิ้นเนาะนะครับมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับส่วนใหญ่แคปเนี่ยลูกค้าทุกท่านนะติดอย่างนี้กันหมด นะครับเพราะกันศาสตร์แท้มันจะมีเฉพาะคู่หน้านะครับแล้วทรงมันจะสลิมกว่านะครับถามว่าตัว ทำไมกันศาสตร์แท้มันถึงมี2ชิ้นนะครับ เราติดด้วยความสวยนะครับแต่อรรถประโยชน์เขาคือฝนตกเนี่ยสามารถ ลดกระจกได้นะครับหรือตอนที่จอดรถไว้เนี่ยสามารถแง้มกระจกเนี่ยครับเพื่อระบายความร้อนได้นะครับเพื่อไม่ให้แบบคนอื่นมองเห็นนะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับของ Ultimate เลือกความเข้มได้นะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับก็มีให้เลือกนะท่านใดต้องการฟิล์มใสหรือสีดำด้านนะครับติดมีดีแน่นอนเพราะมันกันรอยเล็บกันรอยแหวนนะครับหรืออะไรต่างๆนานาได้นะครับมันจะได้ไม่ไปโดนกับสีต้นรถ บันไดนะครับก็เป็น สีดำแบบนี้เนาะ แล้วก็ถอยดูมุมกว้างก่อนนะครับคันนี้นะครับ สวยก็บอกเลยนะครับแล้วก็ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็น สีดำด้านนะครับ ใส่เรื่องของ roll bar เหล็กนะครับเดิมไม่มีนะตัวนี้ก็ใส่ roll bar เหล็กนะครับเป็นของ Outlander นะครับเป็นทรงขายาวตัวนี้มีเห็นไหมครับตัวจับโหนนะครับแล้วก็มีตัว ที่ต่อนะครับสำหรับต่อตัวถาดท้ายเสริมได้นะครับท่านใดต้องการต่อถาดท้ายเสริมขึ้นไปก็ตัวนี้นะครับมีล็อกพร้อมมาอยู่แล้ว รุ่น Ranger Next Gen เนี่ยมันจะมีตัว ช่องนะครับเพื่อที่เป็นช่องอย่างเงี้ยเนาะ นะครับเห็นไหมทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ คุณใส่ roll bar ตัวนี้ไป อนาคตเบื่อเปลี่ยนนะครับรุ่นอื่นตอนนี้ออกมามันก็ตรงล็อกหมดแล้วเราก็ไม่ต้องเจาะเพิ่มถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยสมมติใส่ทรงนี้ไปปุ๊บโอ๊ยไม่ชอบแล้วอยากเปลี่ยนเป็นทรง A ล็อกไม่ตรงกันเจาะกันจนพุนสนิมขึ้นผุหมดนะครับรุ่นนี้แก้ปัญหามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับมิติล้อนะ มิติล้อนะครับ ไฟท้ายนะครับคันนี้เปลี่ยนไฟท้ายนะเป็นแบบ Full LED แบบนี้เลยนะ ลูกค้าบางท่านเริ่มตั้งคำถามข้อสงสัยแล้ว ก๊อฟพี่ซื้อ Wildtrak ขับ2ตัวท็อปก๊อฟบอกเปลี่ยนไม่ได้ XL Plus เปลี่ยนได้มันเป็นเพราะอะไร คือก๊อฟเรียนอย่างนี้ครับรถทุกรุ่นที่ไม่มีระบบ Blind Spot นะครับไม่มีระบบ Blind Spot เปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้หมดเลยโคมแต่งแบบนี้ได้เลยครับแต่รถที่มีระบบ Blind Spot เนี่ยครับมันมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ในโคมนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้เปลี่ยนโคมแต่งอย่างนี้ระบบมันใช้งานไม่ได้นะฮะถ้าพี่ซื้อ Wildtrak ขับ2ตัวธรรมดาก็เปลี่ยนได้สปอร์ตขับ2ตัวธรรมดาก็เปลี่ยนได้ครับ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับตอนเราไปแต่งหรือเราไปเปลี่ยนเนี่ยกับก๊อฟเนี่ยก๊อฟอธิบายจบนะครับแบบบางทีไปซื้อกับท่านอื่นเนี่ยมัน ตอนมันผิดพลาดขึ้นมาแล้วมันแก้ไขยากนะครับ ครอบไฟนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้ไฟมันดูมีมิติแล้วก็ดู เข้มดูคมมากยิ่งขึ้น นะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับคันนี้ใส่ตัวครอบฝาท้าย Ford นะครับก็เลือกเป็น3มิตินะครับใส่ตัวพื้นเนี่ยเป็นดำนะครับจริงๆในชิ้นงานมันเป็นดำล้วนคันนี้ก็ทำเป็นตัวอักษรเนี่ยเป็น3มิติให้รับกับด้านหน้านะก็เป็นดำขอบแดงนะครับ ท่านใดต้องการทำสีไหนแบบไหนก็แจ้งได้นะฮะ เห็นไหมเว้าโลโก้ด้วยนะครับแล้วก็ อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีแดงนะครับมันก็จะ match กันเลยเนาะแล้วก็คันนี้นะครับใส่กันชนท้ายนะครับของ GDD เป็นเหล็กนะมีห่วงโอเมก้านะครับคู่หลังมาอยู่แล้วนะครับ เดิมไม่มีมานะ คันนี้ก็ ติดเพิ่มนะครับมันก็จะได้เรื่องของ เป็นกันชนได้เรื่องของความสวยแล้วครับแล้วก็ใช้งานได้จริงตัวนี้มีห่วงโอเมก้ามาอยู่แล้วนะครับท่านใดต้องการจะต่อไฟถอยก็นี่เลยครับบอกได้นะมันก็จะใส่ช่องตัว G ตรงนี้ต้องการใส่บอลลากก็บอกได้นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยทำไม ไว้มันต้องเว้นนะ รุ่นนี้มันมีกล้องถอยมาอยู่แล้วนะครับ Ford เนี่ยมีกล้องถอยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเห็นไหมครับ เราก็เลยเว้นเอาไว้ นะครับ ให้ดูครับนี่ GDD พอดีขอบนะครับยังไงสวยงาม เรามาดูครับเรื่องของตัวภายในเนี่ยของเรานะครับเป็นเขาเรียกอะไรครับ เป็นประตูเปิดทรงตู้กับข้าวเปิดขวาแล้วก็เอามือเปิดตรงนี้ นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า กว้างนะครับกว้างขอโทษครับมือก็ไปโดนกล้องขออนุญาตนะครับขอโทษ นี่ครับ นี่ คันนี้นะครับเดิมเป็นเบาะผ้าแล้วเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับดำได้แดงเนาะ เบาะนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับทั้งคู่นะตัวนี้ก็เป็นพนักพิงนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลัง นะครับเติมน้ำมันก็กดตรงนี้นะครับชุดควบคุมกระจกแล้วก็มือเปิดนะครับ กุญแจไขนี่ไฟตัดหมอกที่เราติดเพิ่มนะครับก็ปิดก็กดให้เป็นสีแดงแบบนี้ไฟหน้าเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับตัวนี้หรี่หน้าจอกลางและหลังพวงมาลัยนะ พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกรุ่นนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับแล้วก็ คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะราคารถเราเนี่ยตั้งแต่ 5-6 แสนก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วครับก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน นะครับคุณผู้หญิงก็ขับได้นะฮะ จอขนาด8นิ้วนะครับจอกลางขนาด10นิ้ว Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass เกียร์ธรรมดาสตาร์ทรถไม่ได้นะแต่ปลดล็อกรถดูข้อมูลรถทำนู่นทำนี่นั่นได้นะครับไม่ได้แค่สตาร์ทอย่างเดียวเนาะ รองรับโทรฉุกเฉิน1669เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับด้านหน้ามี USB Type A Type C เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับเกียร์ธรรมดา6 speed เนาะ ต้องบอกเลยว่าครบคันคันนี้เนี่ยเราก็เดินสายเตรียมต่อกล้องหน้าไปแล้วนะครับ สวยครับสวยงามเลยนะครับก็เป็น ถือว่าเป็นรูปแบบการตกแต่งท่านใดชอบรูปและตกแต่งอย่างนี้แต่จะแบบก๊อปพี่ไม่เอาดำแดงเอาดำน้ำเงินได้ไหมได้นะครับชอบแบบไหนก็บอกนะครับ เราจัดให้ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้นะถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับก๊อฟต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าก๊อฟมีรถฟอร์ด หล่อๆรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ